กลับมาแล้วฮะใน
โอ้โห
Music Guru โดยผู้รู้ตัวจริงครับผม
ตัวจริงๆตัวจังๆตรงนี้เลยนะฮะมีคำถามมากมายอยู่ในมือ
อันนี้เรียกว่า ครับผมนี่อันแรกเลยพี่ป๊อกเขาบอกว่าอยากดูวิธีกัดสายกีตาร์
กัดสายกีตาร์ใช่ไหมฮะ
อ่ะฮะ ยังไงฮะ
ไม่ยาก
ยังไงครับ เฮ้ยไม่ใช่พี่ผมว่าพี่ผิดละ
ทำไม
อันนี้มันเบสถ้ากัดสายกีตาร์ต้องอันนี้ครับพี่
อ๋อ ไม่เดี๋ยวก่อนนะผมผมว่าที่
คือผมตีความสองอย่าง
กัดสายกีตาร์หรือกัด pick
เออ เพราะถ้ากัด
คือ
pick
คือการยกสายกีตาร์ขึ้นมากัดแล้วเล่นมันก็มีใช่ไหมฮะหรือว่าเวลาที่เล่นวีดวีดอย่างเงี้ย
มี ครับ อ่า
กัดกีตาร์ก็มี
ก็คือการกัด pick อย่างนั้นเขาเรียกกัด pick
ซึ่งอันนี้ผมว่าเดี๋ยวรอพี่พลมาตอบดีกว่าว่าจะกัดแบบไหนดีนะครับ
อ่าได้ได้ ผมว่าอย่างนี้ด้วยฝากน้องๆอย่างนี้ครับคือว่า ฝากรวบรวมหรือเรียบเรียงคำพูดที่ที่จะพิมพ์ลงมานิดนึงเพราะบางทีอันนี้บอกว่า
นิดหนึ่ง
พี่เคนตีกลองก็ได้นี่คือถามถามแล้วเหรอหรือยังไงนะฮะอันนี้งงมากจริงๆกีตาร์ไร้สายยังไม้ครับ
<laughs> วัยรุ่นมานะส่งผมมีของผมมี
ใครใครแปลได้ช่วยช่วยผมด้วยนะครับ
ของผม ของผมพอมีพอมีให้มันเป็นเป็นเรื่องเป็นราวบ้างนิดหนึ่งนะพี่ป๊อกครับอยากรู้ว่าการใช้นิ้วเล่นเบสกับใช้
ครับผม
pick เล่นเบสเนี่ยมันต่างกันยังไงนะฮะแล้วก็ซึ่งผมถนัดเล่น
ครับ
pick มากกว่าอ่ะก็ดีแล้วนะฮะ <laughs> แล้วการเล่นสองแบบนี้จะได้โน้ตมากน้อยแค่ไหนคือจริงๆแล้วถ้าเกิดถามถามสำหรับผมส่วนตัวแล้วเนี่ย
ครับ
เวลาที่เราเล่นนิ้วกับเล่น pick ถ้าเบื่อของผมก็คือ
ความเร็วต่างกันไหม
ความเร็วมันต้องต่างกันแน่นอน
ครับ
เพราะว่าเล่น pick เนี่ยมันเวลาเราสะบัดมือขึ้นลงจากข้อเนี่ยมันก็จะได้ความเร็วมากกว่าแต่สำ
เหมือนตัวโน้ตความถี่ส่วนมันจะได้เยอะกว่า
ใช่มันก็จะได้ได้ง่ายกว่านะฮะแต่สำหรับผมผมเอาผมใช้สำหรับเพื่อเวลาเราเปลี่ยน
อืม
sound
อื
เพราะเพราะ sound เราเราดีดนิ้วกับ
ม
sound เราเล่น pick เนี่ยจะต่างกันและวิธีลูกเล่นของการที่เราจะสะบัดไปอ่ะมันก็จะต่างกันด้วย
ครับ มี มีตัวอย่างไหม
มีตัวอย่างแต่ไม่มี pick <laughs> บอกบอกตรงนี้เลยนะแต่แต่จะบอกว่าถ้าเผื่อเวลาน้องถนัดอะไรก็ก็ก็ฝึกที่ตัวเองถนัดไปแต่ว่าอย่าอย่าปล่อยไอ้สิ่งที่ไม่ถนัดให้มันปล่อยเลยไปเราก็ควรจะต้องมาฝึกนิ้วด้วยบ้างเพราะบางทีถ้าเผื่อเราอยากจะได้
อ่าฮะ ครับ
sound อะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับนิ้วเนี่ยแล้วเราเล่นไม่ได้เลยมันก็จะ
อืม มันจะกลายเป็นมือเบสที่แคบละไม่ overall
อ่ามันไม่ได้ไปเราต้องเล่นให้ได้หมดนะครับลองฝึกดูเล่น
ครับผม
pick ถนัดแล้วดีแล้วแต่ฝึกนิ้วเพิ่มเติมด้วยก็ดีครับ
อืมโอเคครับแล้วอันนี้เขาบอกว่าอยากเห็นพี่ป๊อกพี่เคนแจมกันไม่ได้ดูนานแล้วตอนต้นรายการน่าจะได้ดูแล้ว
ตอนต้นรายการให้ดูแล้วฮะ
โอเคครับอ่าขอถามพี่เคนหน่อยครับว่าอยากหัดเล่นกระเดื่องคู่เลยอยากรู้เทคนิคพื้นฐานของการฝึกของพี่เคนครับคือผมเล่นกระเดื่องเดี่ยวครับ
กระเดื่องเดียวแต่ผมว่ามันคงเป็นอย่างนี้
<laughs> ไม่แต่อ่าใช่ใช่
ใช่ไหมมันคงเป็นเหมือนฝึกเท้านี้ยังไงฝึกเท้านี้ก็อย่างนั้น
ถูกต้องครับวิธีการก็คือเราก็ทำให้ทั้งสองข้างเหมือนกันเท่ากันนะครับเหมือนที่มือเหมือนกันบางคนบอกว่าเนี่ยพี่ถนัดมือขวามือซ้ายเนี่ยมันไม่ค่อยได้เลย
เหมือนกัน นะครับ ครับ
เราก็ไปเน้นให้มือซ้ายขึ้นก่อนบ้าง
ไปฝึกให้มันคล่องแคล่วขึ้น
ใช่คือปกติเวลาเวลาเราซ้อมเนี่ยเราซ้อมขึ้นด้วยมือขวาใช่ไหมเราก็หัดมือซ้ายให้ไม่มากกว่ามันจะได้วิ่งตามกันทันไงเออแค่นั้นเองนะครับก็พยายามทำให้มันคล้ายๆกันไม่ใช่แบบโหบ่นอย่างเดียวเลยว่ามือซ้ายมันไม่ได้อะไรเงี้ยต้องฝึกเท่านั้นเองครับ
ครับ ฮะ ครับ ก็เอาเป็นว่าใครมีคำถามอะไรก็ฝากกันมาไว้ก็แล้วกันนะครับ
ติดตามความสนุกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม gmm แซด ทางช่อง สิบหก หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือจานดาวเทียมระบบ เค ยู Band ที่ ดี ที วี ช่อง สิบ และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท gmm music ดอท คอม สแลช ไลฟ์ หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้ โดย search แอปพลิเคชัน GMM Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท gmm music ดอท คอม สแลช ไลฟ์ GMM Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี